เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรามาชมชอบชิมกับอาหารทั่วทั้งอาเซียนนะคะสำหรับหลายๆคนที่เคยเดินทางไปสิงคโปร์รินเชื่อว่าหนึ่งในเมนูโปรดของหลายๆคนต้องหนีไม่พ้นข้าวมันไก่แน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยไปสิงคโปร์ดิฉันมีบรรยากาศของสิงคโปร์กับบรรยากาศของข้าวมันไก่สิงคโปร์ตำรับแท้ๆมาฝากกันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ อยู่ที่ชั้นใต้ดินของห้างเอสพลานาดรัชดา แต่ว่าหน้าตาข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่นี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันค่ะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์เป็นอาหารขึ้นชื่อของสิงคโปร์ค่ะ เป็นที่รู้จักและการันตีความอร่อยในระดับโลกนะคะ อยู่อันดับที่ 45 ของการจัดอันดับ World's 50 Most Delicious Foods โดยเว็บไซต์ของ CNN Go ในปี 2554 มาแล้ว ความพิเศษของข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็คือเป็นแบบไหหลำแท้ๆ ต้นตำรับ เป็นสูตรมาจากชาวจีนมณฑลไหหลำที่อพยพเข้ามาอยู่ในสิงคโปร์ และได้นำเคล็ดลับการทำข้าวมันไก่แบบนี้มาเผยแพร่ด้วยนะคะ จึงมักเรียกว่า Hainanese Chicken หรือข้าวมันไก่ไหหนานนั่นเองค่ะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ของร้าน Ochard นี้ก็ได้ยกเอาเอกลักษณ์ของข้าวมันไก่สูตรสิงคโปร์มาครบเลยค่ะ ทั้งข้าวมันที่ทางร้านเลือกใช้ข้าวหอมมะลิหุงกับสมุนไพรออกมาเป็นเม็ดเรียงสวย แห้งแต่นุ่มหอมและไม่มันมากนะคะ ส่วนเนื้อไก่ทางร้านเลือกใช้ไก่ตอนเนื้อแดงสมุนไพรพันธุ์สิงคโปร์ตัวใหญ่ ผ่านกรรมวิธีพิเศษจนได้เนื้อไก่ที่มีความนุ่มฉ่ำหนังตึงสวย ราดหน้าด้วยน้ำสต๊อกไก่รสชาติกลมกล่อม เสิร์ฟคู่กับน้ำซุปสูตรสมุนไพรที่หอมกลิ่นสมุนไพร ชวนให้ลิ้มลองเป็นที่สุดค่ะ
เคล็ดลับของความนุ่มของเนื้อไก่ร้าน Ochard ของเรานะคะ ก็คือวิธีการต้มก็คือจะพิถีพิถันหน่อย จะต้มนานหน่อย แล้วก็เอามา น็อกน้ำแข็ง เสร็จแล้วไปต้มต่อค่ะ เพื่อให้หนังตึงให้เนื้อนุ่มค่ะ พอลูกค้าสั่งนะคะ เราก็จะเอาไก่ที่เราเตรียมไว้อะค่ะ เอามาจากที่น็อกน้ำแข็งนะคะนำมาสะดุ้งน้ำร้อนอีกทีค่ะ แล้วก็ถึงจะสับๆๆแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าอีกทีค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ของข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็คือน้ำจิ้มค่ะ ซึ่งที่ร้าน Ochard ก็มีเสิร์ฟมาให้ถึง 4 อย่าง ก็คือน้ำจิ้มซีอิ๊วดำหวาน น้ำจิ้มขิงปั่น รวมกับน้ำสต๊อกไก่ ออกรสชาติเผ็ดขิงหอมนิดๆ น้ำจิ้มเปรี้ยวแบบสิงคโปร์ เป็นพริกและกระเทียมปั่นรวมกับน้ำส้มสายชู และน้ำจิ้มยอดนิยมหรือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวผสมพริกขิงรสจัดถูกปากคนไทยค่ะ
Of your feet. You're beautiful, graceful, like no other. Pretty damn good as you are. Friend of mine, in a terrible hurry for change. As you unravel your marvels from evergreen gardens, remember we love you this way.
เมนูอร่อยสูตรต้นตำรับสิงคโปร์แท้ๆยังมีให้ลิ้มลองกันอีกมากมายที่ร้าน Ochard นะคะ ใครอยากรู้เมนูพรุ่งนี้จะเป็นอะไรต้องติดตามค่ะ รับรองว่าอร่อยเด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ มาชมชอบชิมและอร่อยกันต่อกับครัวอาเซียนในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะ พี่อยากแนะนำค่ะ สิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น เนื้อสีชมพูใสนะคะ ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ และเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ
ก็เพราะว่า CP เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะ มีการผลิตที่ครบวงจร แพ็คมาเป็นอย่างดีจึงสะอาด เนื้อหมูเนื้อไก่สดสะอาดจาก CP
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ